สวัสดีค่ะพ่อพ่อเต้าค่ะ
เออว่าจริงแล้วล่ะ
จ้ะอ๋อมาแล้วมาแล้วบัดนี้ตามพ่อเต้าต่อนะคะโอ้ยเลขพ่อนี่ อย่างนี้ลัก เลขหลักคือมีครบหมดสุดโตสุดตนอยู่นี่ศูนย์ก็มี นะคะสี่ก็มีสามก็มีเจ็ดก็มีนี่ มาเบิดงวดที่ผ่านมานะคะแนวทางเพื่อนบ้านขามโค้ง เจ็ดสี่สามศูนย์ออกสี่สามศูนย์ ห้าศูนย์ก็ให้เก้าศูนย์ก็ให้เนาะมาสามเนาะพ่อเนาะ ห้าเจ็ด
อืม
ให้สี่เจ็ดออกสี่เจ็ดห้าเจ็ดโอ้ยกันเป็นสี่เจ็ดก็เขาเป็นตัวกลับเนาะ เลขเลขอันเลขแปดสามพ่อนี่ ไปออกอุบลนะคะแปดสามจริงเขียนผิดมันเป็นเลขแปดสามเด้อคุณพ่อแม่แอดเขียนผิด แว่นสามแปดแปดสาม เข้าแปดสามตรงๆอุบลนะคะ อุบล วันนี้ตามต่อนะคะสถิติเดินเดินของพ่อนี่ไง ตั้งแต่งวดที่แล้วเข้าบนล่างบ่เฮ้ยงวดที่แล้วหกหนึ่งอ๋อ เจ็ดสามนะคะเข้าเจ็ดสามแล้วก็ เข้าบนนะคะ ส่วนหกหนึ่งไปอุบลโอ้อุบลเข้าสองงวดติดแล้วได้ไหมอุบลนี่ไหม เป็นศูนย์แปดอืม อ่าถึงวันที่สองกุมภา สถิติเนาะสิบสี่งวดติดวิ่งรูดอ่าสิบสี่งวดติดสิบหกงวดเข้าสิบสี่งวด วิ่งรูดพ่อเพิ่งหลุดสองงวดนะคะแต่ว่าเข้าที่จับคู่แล้วก็ไปอุบลด้วยคือสี่กุมภาเนาะ อันที่หลุดอีหลีก็คือเนี่ยแหละของหกกุมภาแต่ว่าไปอุบลอยู่แปดสามตรงๆแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อเข้าทุกงวดหลายสิเป็นปอบนะพ่อเนาะ ว่าปอบกับปอบตัวว่าแต่มันเข้าทุกงวด <laughs> ฝันดีบ่ค่ะพ่อ
บ่บ่แม่โจ
บ่ฝันเด้
อืม
ช่วงนี้ก็บ่ทันได้เฮ็ดอิหยังเนาะเพราะว่า มันก็ ฝนตก ฝนตกบ่พ่อเมื่อวานพ่อ
บ่บ่บ่ตกเด้ลมว่าซั่นลม สิหนาวอีกคือไดบุญนี่
อืมแถว แถวเมื่อวานนี่ขับรถมาแถวอั่น อิหยังเนาะฝนตกหนักเลย แถวอั่นถนนกาญไหมกาญจ กาญจนาไหมพ่อ อยู่กรุงเทพนะ
นี่มันสิหนาว มันสิหนาวเข้าอั่นงานทาสนั่นล่ะ
แถวบางแคจ้ะ งานทาสติ เดือนสามบุญเดือนสามเริ่มแล้วนะคะงานพระธาตุพนม
อืม
แม่นบ่เพิ่นเริ่มแล้วนี่เนาะพ่อเนาะ
อันนี้พระธาตุนาดูนบ้านพ่อ
อ๋องานพระธาตุนาดูนบ่มื้อใดพ่อโอ้ยหกเก้า
ที่ ที่ยี่สิบแปด
อ๋อมีงานวัดพระธาตุนาดูนผู้ใดอยากไปเที่ยว ผู้ใดอยากไปเที่ยววัดพระธาตุนาดูนวันที่ยี่สิบแปดเริ่มงาน มีจักมื้อพ่องาน
เก้ามื้อเก้าคืนล่ะ
โอ้ ประจำปีบ่งานประจำปีบ่จ้ะ
ประจำทุกปีเรียกพระธาตุหน้าดุลบักใหญ่คือกันล่ะ
อ๋อเนาะ มันทำใครอยากไปเที่ยว ผู้ใดไปเที่ยวอยากไปเที่ยวเนาะค่ะมหาสารคามเนาะ เพิ่นอยู่ตัวเมืองนี่เนาะพ่อวัดพระธาตุนาดูนเนาะ แม่นบ่
อยู่ในอำเภอนาดูนเลย เออออกจากนาดูนไป
อ๋อ
บ่โดนดอกก่อนมาจากทางไงเขาพระธาตุก่อนแล้วจังเขานาดูน
อ๋ออยู่อำเภอพระธาตุอยู่อำเภออยู่อำเภออั่นนาดูนเนาะค่ะบ่แม่นว่าอยู่ตัวเมืองเนาะ ตัวอำเภอ
บ่
อืม ไปไปเที่ยวไปได้
ออกจากนา ไปตะบ้านพ่อ ไปตะบ้านพ่อนั่นก็ เลี้ยวเขา ฮอดสี่แยกไฟแดงนาดูนแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปเลย
อืม
ฮอดธาตุแต่ละบ่ไกลดอกอืม
อืม ไปเที่ยวบ่ล่ะพ่อไปอย่างเนาะไปไหว้พระไปทำบุญนำเพิ่นเนาะ
ไปอยู่
จ้ะ
อืม พ่อก็ไปแต่ยามมาเว้นนี่ล่ะลางเที่ย
จ้ะ
ยามคืนบ่ค่อยไปดอกเขาไปฟังหมอลำไปเบิ่งอิหยังก็บ่ได้ไปดอกคร้านไป
อ๋อจักกิโลไปจากบ้านพ่อไป
ประมาณจักสิบกว่าโลนั่นล่ะ
โอ้ก็บ่ไกลเดะล่ะเนาะ ใกล้ๆหนึ่ง
บ่
อืม
อืม
เอาบัดนี้สิมาแนวทางตัวเลขตัวเบอร์เฮาแล้วพ่อเนาะ พอหอมปากหอมคอวิ่งรูดตัวใดพ่อบัดนี้พ่อเต้า
วิ่งรูดหากับเก้า
วิ่งรูดนะคะ มีห้ากับเก้า เอ่อหลักร้อยจ้ะ
หลักร้อยมีอัน มีหกกับ มีหกกับสี่
หกกับสี่เนาะจ้ะ วิ่นจ้ะพ่อ
เลขวินมันมีเก้ามี มีเก้ามีห้ามีสอง
อย่างอีก
มีสี่มีศูนย์มีหนึ่งมีหก
สี่ศูนย์หนึ่งหกอ่ะ อันไหนหายไปมันนี่สาม สามหายเจ็ดหาย แล้วก็อีหยังหายอีกหนึ่งวะหนึ่งสาม สี่ห้าหกเจ็ด มีเจ็ดกับสามแล้วก็ แปดเนาะค่ะ หายไปสามตัวเอ้า ทั่วที่คิดออกได้ ลองเบิ่งนะคะ <laughs> แต่ว่างานสุดวินก็มาครบอยู่นะพ่อเนาะหลักร้อย ตั้งแต่ วิ่งรูดนี่ห้ากับเก้านี่เน้นตัวไหนครับพ่อ
เน้นที่ไอ้เน้นที่หาละ
เน้นห้านะคะมา บานี้จับคู่นะ จับคู่สองตัวมาค่ะ
มีหาศูนย์หาหนึ่ง หาสองหาเก้า
ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าเก้าค่ะ
บัดนี้ก็สี่ศูนย์ สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่เก้า
สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่เก้าค่ะ
หกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสอง
หกเก้าหกศูนย์หกหนึ่ง หกสองค่ะ
อืม
สามตัวไม่ยังพ่อมีอยู่บ่ สามตัว
บ่ตามตัวว่าจับดอกโจ
เนาะ
จับจับมันไหนก็บ่เข้าดอก
สองตัวมันเข้ากันเนาะ เอา
อืมให้เพิ่นจับเอาโลดมาก
จ้ะสองตัวเน้นตัวใดค่ะตัวเน้น
เน้น สี่ สี่ศูนย์สี่เก้า สี่หนึ่ง
สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่เก้าจ้า
วันนี้ก็ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าเก้า
ห้าศูนย์ห้าหนึ่งและห้าเก้านะคะ นี่ค่ะ
เออตอนนั้นล่ะ
พิเศษดอกจันห้าดาวจ้ะ
มีสี่เก้ากับห้าเก้า
สี่เก้ากับห้าเก้านะคะ เอา ฝันดีว่าพ่อ
บ่
บ่ฝันเลย
บ่ฝันว่าเลย
อ๋อ <laughs> บ่ฝันเอาขอทวนตัวเลขนะคะพ่อเต้าลาววันจันทร์นะคะมื้อนี้รอบสองทุ่มยี่สิบสี่นาทีนะคะออกตรงเป๊ะนะคะเก้ากุมภาพันธ์สองห้าหกเก้านะคะมื้อนี้มีเก้ามีหกนะคะวันที่ มีอยู่สองอัน วิ่งรูดห้ากับเก้าเน้นที่ห้านะคะหลักร้อยหกกับสี่ให้น้ำหนักเท่ากันชุดวินมีเก้าห้าสองสี่ศูนย์หนึ่งหกนะคะ สองตัวจับที่ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าเก้า สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่เก้าหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองนะคะเน้นที่ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าเก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่เก้าพิเศษดอกจันห้าดาว ห้าเก้าและสี่เก้านะคะชุดที่พ่อบ่เด่นก็ออกได้คือกันเนาะก็ออกบ่อยๆนะคะ มันเป็นบนเป็นล่างนะพ่อเนาะ
แม่น
เอาคันงวดบางหันหลุดไประวังเด้อบัดนี้ หลุดนี่งวดนี่แก้มือนะพ่อเนาะ
อืม
แล้ว
อืมแจ้มือ
พ่อ คันหลุดเลขพ่อเป็นจั่งซี้ล่ะคันมันหลุดงวดนึงนี่ พ่อ มันสิเข้าไหมคะ เนี่ย งวดที่เราเข้าบนเข้าทั้งอุบลอุดรเนาะ เนี่ย เอาไปเบิ่งนะคุณพ่อคุณแม่ เลขพ่อหลุดได้บ่เกินสองงวดนะคะ บัดนี้เลขวิ่งรูดหลุดระวังนะวิ่งรูดงวดนี้ก็สิมื้อนี้ก็สิเข้าอีกคือเก่าหั่นแหล้วเนาะพ่อเนาะแม่นบ่
ว่าจั่งซั้นอยู่
บ่ต้องไป บ่ต้องไปตามเซียนดังๆเพิ่นเนาะค่ะเพราะว่าหยัง คันตัวใดมันซนดังมากๆนี่บ่ต้องไปเนาะค่ะเพราะว่า แน่นอนล่ะ เพิ่นก็สิบ่ให้ออกตัวคือกันเนาะคนหลายสิเอาเงินไสมาจ่าย ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยเด้อคุณพ่อคุณแม่เนาะ ตัวใดน้อยๆ <laughs> ออกดีๆเนาะพ่อเนาะ <laughs> นี่ล่ะ
อืม
เรื่องเดียวมาตัวที่เราคาดไม่ถึง เอาพ่อเว้ากับ เอฟ ซี แล้วพ่อวันนี้
ว่างั้นก็ขอโทษ เอฟ ซี ไปตะอุบล
ไปอุบลค่ะ
แปดสามก็ตัวนี้ด้วยเออไปเขาอุบล
จ้ะ
งวดนี้ก็ขอโทษ เอฟ ซี เบิ่งพิจารณาเอามื้อแลงนี่ เออก็ให้ เอฟ ซี โชคดีคือเก่าล่ะมีเงินมีทองกับช่อง โจพารวยคือเก่าเด้อ เอฟ ซี ก็ได้
ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะพ่อค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซี แฟนช่องขอให้พ่อมีสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ แล้วก็ให้หันหน้าไปทางใดเป็นโชคเป็นลาภเป็นเงินเป็นทองเด้อพ่อเด้อขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ
เออดีไหมล่ะ
ค่ะ เป็นแนวทางนะคะคุณพ่อคุณแม่พ่อให้เป็นแนวทางทางช่องก็เสนอเป็นสื่อกลาง เป็นสะพานบุญให้รับส้มรับเบิงกันเนาะค่ะของพ่อเต้านี่ ผู้ใดที่เป็นขาประจำ เอฟ ซี ก็จะรู้ว่าแนวทางพ่อเพิ่นมาแบบใดเข้าแบบใดเนาะค่ะเนาะเอาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลอด ผู้ใดกดให้มื้อแลงหวยแตกสามตัวสองตัวนะคะข้ามโค้งขอให้ข้ามได้สำเร็จซื้อลอตเตอรี่ไทยสลากกินแบ่งไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งถูกทุกๆรางวัลที่มีหนึ่งถึงห้าสามตัวหน้าสามตัวท้ายสองตัวท้ายเฮงปังดังรวยทุกคนทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ